สบายดีพี่น้องสู่ขุสุคนสุหมองสุบอนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่องบ่าวโมเส้นข้าวเส้นเคยพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ขนข้าวขึ้นเล้าซอยเขยหล่าเพิ่นกับทีมงาน
สบายดีพี่น้อง
หนุ่มๆเบรกเบรกมาอีก
มาอีก
อีกหน่อยนึง
มาเด้อ
จะถอกหรือไม่นะ
ถอกเลยโอ้
มาอีกมาอีก
พ่อพ่อมาเรื่องอีก
เอาอีกก็ได้เอาอีกหน่อยหนึ่ง
เอาอีกคืบนึงไม่
น้อยหนึ่งเนาะ
แมน
ได้เนาะ
พ่อ
พอเออสุดยอดเบรกดีขนาด
อ่ะ
ซุปเปอร์
เกิบเกิบ
สบายดีป่ะลุง
เกิบ
พ้นก็ตกป่าลุงเลย
โอ้เนาะ
แมน
คนเข่าขึ้นเล่าคนตกให้กระดำนา
ขอบบ่ลุง
ตอนน้ำหน้าบ่ตก
เดี๋ยวห้องจะเผาดอกต้องเอาขึ้นมาแล้ว
เออมันอยู่หนาวนี่แหละ
อืม
คนขึ้นไว้คนขึ้นไว้พ้นมาแล้ว
ปับปับปับเลย
ก็ดอกไม่ได้หูก้ามบึกบึก เอาแม่นกับบ่ตาสังหารเลย
อะไร
ไม่แต่โฟกัสแล้วแล้ว
นี่เนี่ยกล้ามแล้วใหญ่
เอากับหัวกับหาง
นี่กล้ามใหญ่
วันนี้จะพูดตามใหญ่ก็ไม่เห็นเลย
ไม่แต่โฟกัสแล้วแล้ว
ที่ใหญ่ก็มือนี่แหละ
เอาแม่นบ่มากล้ามใหญ่ก็มื้อนี้แล้วเพิ่นว่า
ย่อขาแล้วเมื่อยลอย ยืมได้บ่ลุงสองสอง
ยืมไปขายบ่ ยืมไปขายบ่
เอาไปขาย
<laughs>
เขาเขียนไว้ขับปลูกน้ำได้เนาะ
ยืมไปขายจักสองสามสอบบ่
อ้าวตัวนี้เขียนไว้ใครไปแล้ว
ขาวขาว
เออ
แม่นบ่ขาวปูน
เออ ตัวนี้อ้าวที่มอกใครเลย
คือไว้แน่ว่าแม่นเปียกแล้วนี่
ลืมเบิ่งจ้า
เปียกกระเซ็นอะไรแล้วฝนตก
สุดยอดว่าพี่น้องเอ้ยทางยังเกี่ยวข้าวก็มีฝนตกก็เกี่ยวข้าว สุดยอดเลย ท้องฟ้าก็มืดมัวในฝนตก
ทันเนาะ
เอา แม่นก็บ่ตาจัด
เก่าบ่ลุงแค่
แน่เลย
เก่าเก่านี่ ต้องอย่ามันดำมาเอาไปขายหน่อยก็ได้
นะ
พอได้ พอน้องมวนสิเราก็รู้ว่าพอประเมื่อย
แม่น เว้าพอบ่เมื่อย อ้าวมีผู้แฮงๆ
ได้ผมก็ได้เนาะ มันบ่แม่นเรื่องยาก ให้เขามาซื้อฮอดเหล้าก็ได้เขาบ่มาดอกน้องเนาะ
มาว่าสิสั่งเขาดอกพวกซื้อน่ะ อย่าต้องมีข้าวขาย
อย่าลืมเด้อสอบขาวๆมี สอบสอบไปด้วย
ข้าวขาวคือกันหมดนั่นแล้ว
ขนข้าวขึ้นเล้าขึ้นเมีย
ตอนที่ว่าเขาเขียนว่าข้าวขาวในกระปูนะบัดไปโถครับ
เนี่ย โอ้ยนกเขาบ่ได้เด้อ
เออ บ่ได้แล้วเนาะ
เอาไปเชื่อ
คือข้าวเฮาอยู่บ้านซะมันสิกิน
มันสิกินนั่นแล้วจังได้ซื้อมาใส่
เออ
บ่จักนกจักหนู
ขึ้นเลย
เออขึ้นไปเลย
เก่ง
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยบ่าวต้า
เดี๋ยว เมื่อยเมื่อยเมื่อย
รอบแรกของปีที่ได้ถอกเขา
รอบแรกของปีเวลาเพิ่นว่า
ถอกเขาในเหล่าพี่น้องเอ้ยหมดเกลี้ยง
ว้ายเอ้ย
ก็ได้ยัง
ไทยลายมาถึงได้อยู่
เรายังตกใจ
โอ้
ว่าถอกแค่ตีนโลดว่าซั่น
เออ
ถอกแค่ตีนก็จัดไป พอเข่าบ่เต็มเหล่าเราเบิ่งแหละ
อา
เครื่องท่งแล้วก็ได้เข่ารวมกัน งวดตัวเลขยี่สิบสองเนาะ
เออ
งวดนี้สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
เป็นเจ็ดสิบบ่
แม่น
มันก็ได้เจ็ดสิบสอง
เคยตีที่เถื่อวะ
เครื่องเหล้าแล้วแหละเออเครื่องเครื่องทงแล้วแหละเจ็ดสิบสอง
เครื่องทุ่งแล้วท่านเครื่องเหล้า
เออเหล้านี่บ่โอ้ย
นี่แหละมันไหลเลย
ยังหึงเลย
บ่เครื่องง่ายเนาะ
เบิ่ง แม่น ปกติยามนี้
อะไรยังวะนั่นกู
อยากออกพรรษาเนี่ยนี่ร่างคนก็แล้วเลยเนาะ
แม่นแต่ละปี
ปีปีก่อนน่ะก็แล้วเลยได้
แล้วนะแต่ละคนก็
เออ มันบ่ได้ยากได้ ปีนี้พอมันค่าพ้นนี่แหละ
แม่นถ้าคนมากก็บ่ได้เกี่ยว
ค่าพ้น สั้นห้อยบางที
ข้าแต่นำ
ตัวสุกนี่ของไผก็สิแล้วหมดเลยเนาะคันบ่ค่าพ้นนี่ของตัวก็สิของบ่าวโมก็สิแล้วคือกัน
แม่น แม่นข้าแต่น้ำพลน้ำฟ้าน้ำพล
แม่นค่าแต่น้ำพ้น
โอ้ยว่าแม่นก็มาขี้กากแท้
ยังติดรถก็บ่ได้
ติดรถก็บ่ได้ว่าลุงเอ้ย จั่งใดติดรถก็บ่ได้ ตา ย่อข้าวขึ้นน้ำพลซุเพิ่นก่อนบัดนี้ก็ อื้อหือบ่าวต้าเป็นโชเฟอร์จ้ะฮะ
แล้ว
เข้ารถปั่นข้าวเลย ห้วยเจ้ายังไงเนอะ แล้ว อ๋อน้องดำแห้งขนาดพี่น้องเลย ฝนขึ้นได้เฉย ว้า น้องดำ ว้าเถอะน้องดำเบรกเบรกเบรกเอามาอีกมาอีกรถ น้องดำมาก่อน เนอะ ว้าเถอะแห้งที่น้องดำนี่
แอะ
ว้าขึ้นเฉย
สบายดีปะลูกเป็นตากล้องให้
สวัสดี
บ่าวโมวันนี้
พี่น้องข้างย่อเข่ากันมานี่
บ่าวโมโคตรบ่แรงเลย
ก็บ่แรงเลย ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ห้อยย่อภาพสองไปเลย ยังเข่าเลย
อือฮึ
เนี่ยเฮียนังงานแล้วบ่โมน่ะสามสิบห้าได้บ่รู้นะ
แม่น
เอาว่าอายุสามสิบห้าปีเลย เบิ่งให้ก็ว่าซื่อๆใสๆจะอายุเท่าใด
บ่แม่นอายุเฒ่าแต่อายุแก่
สามสิบห้าปีเลยเราธรรมดา
แซ่ขี้
สี่สิบห้า
นั่นแหละ
แค่กระเป๋ากลัว
เช้าเช้าแปดบ่ไอ้แม่นเนี่ย
ได้ได้จ้ะ
สามสิบเอ็ดเจ้าน่ะ สามสิบเอ็ด
สามสิบยังแจ๋ว
สามสิบเอ็ดยังสิบ่เหลื่อมบ่
อ๋อโคตรแห้งเลย
บ่แห้งก็บ่เหลือหล่นแหล้ว
เรือเนาะ
ก็ว่าให้เขาเมียนในเฮือนบ่เฮ้ย
จักดิ ยันแม่นบ่จักว่า
อืมสอบมีนะ
ก็ไม่ใจละ
เมื่อยคนเขาแล้ว
เราเมื่อย
ก็ไม่อยากไปเชื่อและไม่อยากลาเหยื่อชั่วโมงก็พุ่งสู้ มองจังใดก็ไม่เบื่อ
ไปคือหัวยุ่ง
เขาสิไปหาถ่ายคลิปใช่ว่าบัดนี้
ๆจับกันไหมจับดีดีกว่า
ได้กี่ระดับตัวนะ
นี่คลิปเดียว จะมองจะมองดูสู้จะมองจังใดก็ไม่เบื่อ
เออจะเขาในเฮือนแล้วเนาะ เออเออ มันเขียนให้เต้งเด้ออันนี้เด้อ
เอาได้
มาสีน้ำเหี่ยวเด้อ นี่สอบเขียวเออ มันหนา
สอบ
เขียนคือสอบเบียดนี่
มุลายบ่ใส่โซบีเสร็จแล้วนะ
อ๋อเตียงวางใส่แต่สอบเบียด
เขามาจับไปใส่อันนั้นเลย
เจ้าครับเจ้าเป็นสอบ เขาเปลี่ยนใหม่เป็นไปหรือเปล่า โหดร้าย
เป็นได้ป่ะ
ยังกายทั้งที่ไปเลยบ่ บ่ให้มากายเดี๋ยวนี้ท่าเถอะ
เนี่ย
มันก็ติ้งหากล้องหาคนที่หลุมมุนไปเห็นรถจังได้กับมุนนำ
เฮาปิดนางคนเดียว
ว่าสอบเบียร์นะ
ไม่ใช่
เฮ้ยมันแห้งๆได้นี่นะ
เนี่ยบ่
เออมันจับบ่หนูวะ
ตัวตัวเปียกๆนี่เฮ้ย
อืมได้
เบ็ดลกบ่เบียดดิซะ บ่เปลี่ยนก็ได้ซะ
เขาไม่แห้ง
อันเอาขึ้นเมียนตาบ่กล้าเอาขึ้นหรอก
ได้สอบ
เหมือนลูกตาลบอก
โอ้บ่แห้งบ่แห้ง
แห้งเกิด แรงนะจ๊ะ
เกยเกย
ฉันเชื่อเธอ
ไม่เชื่อหรอก พ่อไม่แรง ก็ไปดีครับ
จักจี้แล้วล่ะ
ชิป ยุ่นยังไงเลยนะไอ้ตาเรายังยุ่น
เจ้าได้จะที่ถึงมาใส่สีม่วง
เออ ชิปชิปแล้ว
เอาไปหน้าบ้านนี่เนี่ยเขา
อันนี้
น้องดำเพิ่นขึ้นมาเลย
สบายดีป่ะลุงรอบสาม
รอบสามเลย พี่น้องเอ้ย
เรียกว่าเลย
หนึ่ง
มีเท่าลังเนาะ
อืม
เอาไปหนาเพื่อนบนเราไปใส่
น่าเธอจ้าจ้า เออแรง คนได้อยู่อะดู หม้อนี่ก็สมมาพระควรและปลาลุงบ่าวโมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวโมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี